โหดที่สุดอันดับหนึ่งของโลกเขาจัดอันดับไว้ในกินเนสบุ๊กอะนะ
เอาแล้วกล้องกล้อง
เขาสามารถเตะทีเดียวคนเนี่ยตายได้เลย
โห
ก็นะ
เปียงเปียง
เอานะ
ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ เอานะ
มันดึงอยู่นี่เหรอเพชร
เนี่ย
หาย
หาย เยอะหมด
ตามเทปไป เรียบร้อยเลยนะ หอบแดดเลยนะ ไม่ได้ออกกำลังกายด้วยเรียบร้อย
ไปอีกรอบไปอีกรอบ
ตกเลย
Down, down, and I'm full off
อืม
ไม่อยู่หรอก
ไอ้เหี้ยมีเสื้อด้วย
เสื้อเอาไว้ล่ามโซ่ดิ
ไม่อาจารย์ไม่ไม่นั่นท่านไม่ค่อยสบายเชิญด้านด้านบนเลยนะครับนะ เออไปด้านบนเลยเนาะ
ได้เท่าไหร่แล้วก็กลับเลย
ไป
เขาทำอะไรอะน่ะคันเหรอ
คันหลัง
ห้องเลยต้องกลับเลย
ไม่กัดครับไม่กัด
ไม่กัดครับตัวนี้เขาขี้เล่นชื่อเบาหวาน อย่าเรียกชื่อเขาเขาจะตามมาทั้งวันเลย
โอ้ยนี่เลยนั่น
หมาขี้เหงา
มองดูสิ แกเหรอโอ้โห ตึบเลย โอ้โหตึบเลย
เริ่มแก่แล้วโกโก้แก่แล้ว
โอ้โห ตึบเลย
เซลฟี่ได้นะตามสะดวกเลย ถ่ายรูปถ่ายรูป ว่าสามารถเตะทีเดียวตายคาที่ได้ เรา search ดูใน
ไอเนี่ย
Google น่ะนะนกคัชเชอรี่
ที่ ที่พี่เล่นเกมอ่ะไอในเกม Far Cry อ่ะ
อ่ะ
ไอสัตว์ที่มันทำร้ายคนอ่ะไอเนี่ยก็อยู่ไอเนี่ยก็อยู่หนึ่งในนั้น
ตัวนี้เลยนกอีก๋อยนี่แหละ
ที่อยู่ในเกมอ่ะ
โหดที่สุดอันดับหนึ่งของโลกเขาจัดอันดับไว้ในกินเนสบุ๊กอะนะ
เอาแล้วกล้องกล้อง
เขาสามารถเตะทีเดียวคนเนี่ยตายได้เลย
เอา โห
โดดถีบสองขาเขาเขาโหดแต่เวลาเฉพาะมีไข่นะถ้าไม่มีไข่เขาก็ธรรมดา คนที่ไม่คุ้นเคยเขาโฉบหัวไง ก็เลยโดนขัง จริงๆไม่เขาห้ามขังไงชนิดนี้กฎหมายไทยบอกห้ามขัง ห้ามครอบครอง ที่ขังเพราะว่ามันทำร้ายเท่าว่าไงครับ ยืนขึ้นครับยืนขึ้นให้เขาชมหน่อย ยืนขึ้นสูงๆนะลูกยืนขึ้น เออยืนสูงๆนะโชว์หุ่นหน่อยเออเก่งยืดคอออกมาแล้ว ยืดคอออกมาแล้ว เขามาเที่ยวหาเนี่ย เสนอหน้าให้เขาดูหน่อยหล่อๆนะดูหน้าหน่อยครับ ดูหน้าหน่อย ขี่เล่นได้นะเด็กขี่หลังเล่นได้ให้เขาพาเดิน
ร้อนๆน้อย
นี่เขาเชื่องเนี่ยเขาไม่ดูหรอกนะครับ
ขี่หลังผม
อายุยืนเนี่ยเป็นร้อยร้อยปีนะเต่าเต่ายักษ์
หันหน้ามาใหม่แอม
อันนี้คืออันดาบ้า นะครับที่เขาเลี้ยงทั่วไปตามประเทศคือซูคาต้าคือตัวสีขาวอย่างนั้น
เฮ้ย
ที่มีทั่วไปอันนี้คืออันดาบ้า ครับ แต่ตัวนั้นกาลาปากรครับ นี่เป็นลูก ถ้าตัวโตมันก็อายุสองร้อยปีก็สูงแค่เอวนะ เขาบอกว่าสูญพันธุ์ไปจากโลกนี้แล้วแต่ก่อนนะ อันดับหนึ่งของโลกอันนี้อันดับสองอันนั้นอันดับสามของโลก เป็นเต่ายักษ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่รู้นะครับเนี่ยคุยกับเขาได้คุย
ฮัลโหล อ่ะไม่หาโลดเลยภาษาไทย
<laughs>
ภาษาภาษาไทยไม่ไม่มันของนะ
ทางโน้นเยอะครับเต่าอย่างนี้ส่วน
ขอบคุณเขาด้วยเลย
ขอบคุณปูเต่า ใหญ่ คนโตก็ขี่ได้เขามาเที่ยวกันเขาขี่กันเล่นสนุกสนานนะเด็กๆเข้ามากัน เป็นไงเขาหล่อไหม